สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับกับผมปราชญา วิสุทธิยาครับ วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ หนึ่ง ไปจนถึงข้อที่ เก้า ครับ
อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึง เก้า
ใครเล่าจะเชื่อสิ่งที่เราป่าวประกาศ พระกรของพระยาเวห์ทรงสำแดงแก่ผู้ใด เพราะท่านเจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างต้นอ่อน และเหมือนรากที่แตกหน่อมาจากพื้นดินแห้งแล้ง ท่านไม่มีความงามหรือความสง่าที่จะให้พวกเรามองดู และไม่มีรูปลักษณ์ซึ่งจะให้เราพึงปรารถนา ท่านถูกดูหมิ่นและถูกทอดทิ้ง เป็นคนที่รับความเจ็บปวด และคุ้นเคยกับความทุกข์ยาก และเป็นดั่งผู้ซึ่งคนทั้งหลายหันหน้าหนี ท่านถูกดูหมิ่น และเราไม่ได้นับถือท่าน แน่ทีเดียว ท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเรา และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้น พวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตี คือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ แต่ท่านถูกแทง เพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนที่ตกบนท่านนั้น ทำให้พวกเรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตี ก็ทำให้เราได้รับการรักษา เราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะ ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่าน ท่านถูกบีบบังคับและถูกข่มใจ ถึงกระนั้นท่านก็ไม่ปริปาก เหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า และเหมือนแกะที่เป็นใบ้ ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันเช่นใด ท่านก็ไม่ปริปากของท่านเลยเช่นนั้น ท่านถูกนำตัวไปด้วยการบังคับและการตัดสิน และคนในยุคสมัยของท่านนั้น มีใครเล่าที่คิดว่า ที่ท่านถูกตัดออกไปจากแผ่นดินของคนเป็นนั้น ที่ท่านถูกตีนั้น เพราะการทรยศของชนชาติของข้าพเจ้า และเขาจัดหลุมศพของท่านไว้กับคนอธรรม และเขาจัดท่านไว้กับเศรษฐีในความตายของท่าน แม้ว่าท่านไม่ได้ทำการทารุณใดๆ และไม่มีการหลอกลวงใดๆในปากของท่าน
พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เนี่ย เราเรียกกันว่าบทเพลงของผู้รับใช้ ความจริงเราเริ่มจากบทที่ ห้าสิบ สอง นะครับในบท ห้าสิบสอง ข้อ สิบสาม เนี่ยนะครับก็ไปจนถึงบทที่ ห้าสิบสาม ข้อ สิบสอง เราว่า เป็นบทเพลงที่เขา เอาไว้อ่าน ระลึกถึงในวันในช่วงของวันอีสเตอร์ปีนี้อีสเตอร์ของเราก็ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ในบทเพลงของผู้รับใช้ตอนที่เรากำลังดูอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นการเล็งถึงหรือพูดถึงพระมาสีหาหรือพระเมสสิยาที่จะมาบังเกิด ในแผนการการไถ่บาป พระองค์จะมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ประชากรของพระองค์อิสราเอล หรือ ในปัจจุบันนี้คือเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยเปรียบเสมือนฝูงแกะหรือเป็นแกะของพระเจ้า ก่อนที่จะมารู้จักพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่เนี่ยเป็นยังไง และพระองค์ทำอะไรในชีวิตของเรา แล้วก็ บุคคลที่สามก็คือพระเจ้าทรงทำอะไรหรือมีแผนการอะไร ในบทเพลงเนี่ยนะครับมันเป็นกวีนิพนธ์เนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูสามด้านนี้ ด้านของพระบิดา ที่เตรียมแผนการไถ่บาป ดูเราซึ่งเป็นคนบาปที่เปรียบเหมือนฝูงแกะของพระองค์ที่พระองค์ตามหา ด้านขององค์พระเยซูคริสต์ที่มาบังเกิดเป็นพระผู้ไถ่ นะครับมารับแบกบาป เข้าใจสามภาพนี้ก็เขาจะเข้าใจไม่ยากกับบทที่ห้าสิบสามข้อหนึ่ง ถึงข้อเก้าหรือเลยไปจากนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในข้อที่หนึ่งบอกว่าใครเล่าได้เชื่อถือถ้อยคำของเราพระกรของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าสำแดงแก่ผู้ใด แล้วก็พูดถึงว่าเขาผู้นั้นเจริญขึ้นต่อหน้าพระองค์เหมือนหน่ออ่อนและเหนือเหมือนรากไผ่ที่โผล่ออกมาจากพื้นดินแล้ว อันนี้เป็นสำนวนของฉบับอมตะธรรมนะครับบอกว่า พระผู้ไถ่หรือพระเมสสิยาจะมาบังเกิดแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งตามพระธรรมลูกาในบทที่สองเนี่ยก็จะบอกว่า เป็นเหมือน พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยมาบังเกิดเป็นมนุษย์จำเริญขึ้นจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและก็ต่อหน้าคนทั้งปวง คือเป็นที่ชื่นชอบของพระเจ้าเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไปครับ แต่ใน ภาพที่เราเห็นอยู่เสมอๆก็คือเรามักจะเห็นภาพขององค์พระเยซูคริสต์เป็นเหมือนกับฝรั่งอ่ะใช่ไหมครับผมยาวๆสีทองหล่อเชียวมีหนวดมีเครา แต่พอเรามาดูจากพระธรรม อิสยาห์ตอนนี้บอกว่าเขาไม่มีความงามหรือความโอ่อ่าตระการตา ที่จะดึงดูดเรารูปลักษณ์ของเขาก็ไม่มีอะไรชวนให้ปรารถนาเพราะเอาเข้าเป็นจริงๆนะครับ พระพระเมสสิยาที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์นั้นไม่ได้มีรูปลักษณ์เหมือนภาพวาดแต่ถ้าจะวาดภาพตามพระธรรมอิสยาห์นี้ก็คงจะไม่มีใครซื้อภาพหรอกครับเพราะว่าดูแล้วไม่สวย โดยเฉพาะคนเอเชียเราเนี่ยใครเป็นพระเอกก็ต้องหล่อแล้วนะครับเป็นธรรมดา แต่เอาเป็นจริงๆนะครับว่าพระองค์เป็นสามัญธรรมดาพระองค์เป็นบุตรช่างไม้มาบังเกิดเป็นบุตรช่างไม้เนี่ยนะครับของคือโยเซฟเนี่ย ก็เหมือนบุคคลเราทั่วๆไป ก็ผมคิดว่าอิสราเอลนี่เราก็น่าจะคิดอะไรอย่างหนึ่งว่า รูปธรรมนามธรรมเนี่ยบางครั้งเราเองก็ไม่ค่อยพอใจรูปร่างหน้าตาของเรา พระเยซูเจ้าไม่ได้มีรูปร่างหน้าตา ที่เหมือนกับรูปภาพที่เราได้เห็นนะครับบางทีถ้าตามอิสยาห์เราก็บอกว่า เออพระองค์ก็ สามัญธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะครับเราน่าจะพึงพอใจในฝีพระหัตถ์พระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างเรามานะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาถูกมนุษย์ดูหมิ่นและถูกทอดทิ้งเป็นคนเจ้าทุกข์คุ้นเคยกับความทุกข์ทรมานเป็นคนที่ใครๆก็เบื่อหน้าหนีถูกเหยียดหยามและเราก็ไม่นับถือเขา อันนี้ก็เป็นภาพของพระเมสสิยาซึ่งไม่ได้รับการยอมรับนับถือเท่าไหร่เมื่อบังเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งตามพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งบอกว่าพระองค์เสด็จมาบังเกิดนะครับแล้วก็เข้ามาในบ้านเมืองของพระองค์แต่โลกหารู้จักพระองค์หรือได้รับการต้อนรับไม่ พระองค์ก็เป็นผู้ที่ถูกปฏิเสธสิ่งที่กล่าวในอิสยาห์ก็สำเร็จจริงๆในพระกิตติคุณ หรือ พระข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูเจ้านะครับทีนี้เราดูด้านหนึ่งด้านที่เป็นของเรานั่นด้านของพระเมสสิยาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ด้านของเราเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับแกะ ในข้อที่ห้าบอกกับเราว่า เราเป็นเหมือนแกะชนิดไหนอย่างไรนะครับ ขอโทษในข้อที่หกนะครับเราทุกคนหลงเตลิดไปเหมือนแกะแต่ละคนหันไปตามทางของตน ใช้คำว่าเตลิด ภาษาของพระคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งใช้คำว่าหลงเจิ่นก็คือเตลิดเตลิดเปิดเปิงนะครับหมายความว่าเราหลงทาง อาการของคนหลงทางนี่เคยสังเกตไหมครับว่า แทนที่เราจะหยุดนิ่งๆแล้วค่อยๆคิด สงบนิ่งแล้วมองหาทางที่มันถูกต้อง เรามักจะกลัว แล้วเรายิ่ง เดินหลงไปอีก คราวนี้หายาก แล้วสายตาของเรามักจะรู้สึกว่าทุกทางคือทางที่ถูกคือทางออกเหมือนกับเราจำได้เหมือนกับทางที่เราเข้ามาอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงเราหลงเข้าไป ใครที่เคยหลงทางขับรถหลงทางหรือเดินป่าหลงทางท่านจะรู้ว่าคนหลงทางมักจะไม่หยุดนิ่งจะพยายามหาทางออกและรีบและมันยิ่งไปลึกตรงนี้แหละครับคือความหมายคำว่าเตลิดเตลิดนี่เหมือนกับภาษาโคราชนะครับเตลิดพุ่งไปเรื่อยนะครับ แต่หลงเจิ่นนี่ไม่ค่อยได้ยิน เอาคำว่าเตลิดดีกว่านะครับ ไปเรื่อยๆเวลาที่เราไปฟังชีวิตของผู้คนก่อนมารู้จักองค์พระเยซูคริสต์ก็คล้ายๆกันนะครับ หลงมัวเมาไปในการพนันหลงมัวเมาไปในคิดว่าจะสร้างความร่ำรวยไปเสพติดไปเล่นหวย รวยเบอร์พวกนี้นะครับหลงว่ายาเสพติดจะให้ความสุขหลงไปอย่างนั้นอย่างนี้ในความบันเทิง เอาไปเอามาปรากฏว่ามันเตลิดนะครับมันลึก แล้วก็กลับยาก หมดเนื้อหมดตัวก็มีบ้านแตกสาแหลกขาดก็มี เราจะได้ยินคำพยานจากผู้ที่มาเชื่อพระเจ้าแบบนี้ไม่น้อยทีเดียวครับแต่ขอบคุณพระเจ้า ที่เรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเมสสิยาเป็นผู้ตามหาเรา นำเรากลับมา ในพระคัมภีร์ถึงบอกกับเราว่าพระองค์รับโทษทัณฑ์เพื่อเราจะมีสันติสุขบาดแผลของเขาทำให้เราได้รับการรักษาให้หาย พระองค์ทรงแบกเอาความชั่วช้าของเราทุกคนไว้ที่ตัวของเขา เขาถูกกดขี่และทนทุกข์ทรมานแต่ไม่เคยปริปาก ถูกนำไปเป็นเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าเป็นเหมือนแกะที่เงียบอยู่ต่อหน้าคนตัดขนและไม่ปริปากบ่น พระองค์ทรงวาง ความผิดบาปของเราการหลงไปของเราเนี่ยไว้ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า และคำตรงนี้องค์พระเยซูเนี่ยพระเมสสิยาเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกแกะ แกะของการไถ่บาปแกะของการที่เป็นเครื่องบูชาลบบาปให้กับเราครับ ความผิดควรจะตกอยู่กับเราแต่พระองค์ทรงแบกเอาไว้ รับไว้ให้ พระพิโรธควรจะลงกับเราแต่พระเจ้าทรง บบุตรมาแล้วก็วางความผิดของเราเนี่ย ไว้ที่พระองค์และพระองค์ทรงให้พระพิโรธลงไปอยู่ที่องค์พระเยซูคริสต์เราจึงได้รับการรักษาให้หาย อาจารย์เปโตรได้บอกว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์เราทุกคนได้รับการรักษาให้หาย หายจากการหลงไปจากทางที่ที่ถูกต้อง หายจากการที่เราทั้งหลายเคย มัวเมา หายไปจากสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันถูก แล้วกลับมาในทางที่ถูกต้องจริงๆเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการติดตามหาของพระองค์ ขอให้บทเพลงผู้รับใช้ของพระเจ้าใน ปีนี้สำหรับอีสเตอร์จะเป็นความหมายที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราทุกคนครับ ระลึกถึงการตามหาของพระเจ้าระลึกถึงและขอบพระคุณพระเจ้าที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นแกะที่หลงหายไป แต่พระเจ้าทรงตามหาเราครับ ขอเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระพระผู้เลี้ยงที่ดีที่สุดพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เราได้เห็นความรักและการถ่อมพระทัยของพระองค์พระองค์ทรงติดตามหาข้าพระองค์ทั้งหลาย ไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รอด พระองค์เจ้าข้าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์ ข้าพระองค์มั่นใจเหลือเกินว่าเราทุกคนได้รับการรักษาให้หายจากความอาสัตย์อธรรมทั้งสิ้น จากความบาปทั้งมวล จากการหลงผิดไป กลับสู่อ้อมอกของพระเจ้าในฐานะบุตรของพระองค์เป็นที่รักของพระองค์ ขอให้วันแห่งการคืนพระชนของพระองค์วันแห่งชัยชนะ เราได้พบความรักอบอุ่น ได้เริ่มต้นใหม่ ได้มีชีวิตกับพระองค์ ได้ตามหา ทางแห่งความรอดและพบพระองค์ ได้รับการช่วยกู้ พันแผล ได้รับความรักที่เสริมด้วยความรักของพระองค์สืบๆไปขออำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหลเข้าสู่จิตใจด้วยความรักของพระองค์ให้เราเข้มแข็งให้เรามีพลังในพระองค์ได้เถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับ